สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เมนูอาหารคือ เค้กกับเป็ดย่างนะคะเพราะวันนี้เป็นวันเกิดก็จะเอาเค้กมาให้ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทานด้วยค่ะ นี่เค้กนะคะเค้ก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 ค่ะมาทานกันได้เลยนะจ๊ะมีเป็ดย่างด้วยนะคะ นี่นะคะมีเป็ดย่างด้วยจ้ะ ค่ะ ตุ๊กตานะคะค่ะมากินเค้กกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวกลัวหล่นกลัวหล่นนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเค้กนะคะอันนี้เป็ดย่างนะคะก็จะมีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะเป็ดย่างนะคะ แล้วก็จะมีผักเนี่ยค่ะ มีผักมีน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำจิ้มนะคะใส่ นี่เป็ดเราซื้อมาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ Happy birthday to you Happy birthday กับเพื่อนๆนะคะให้เพื่อนๆมาทานนะคะ มารับชมรับทานด้วยจ้าเดี๋ยวเราก็ใส่กล่องนี้แหละค่ะไม่เปลี่ยนเดี๋ยวหาถ้วยใส่น้ำจิ้มก่อนค่ะ ถ้วยใส่น้ำจิ้มเลยนะคะ มันก็จะมีถ้วยนี้ใส่ผักนะคะ เป็นผักแบบนี้นะคะ เป็นผักนี่นะคะผักดองนะคะ ผักดอง เป็นผักดองนะคะ เราก็เทใส่ลงไปในนี้เลยจ้ะ ยืนทานเนาะเอามาเดินมา Happy Birthday กันจ้า เดี๋ยวมานั่งทานกันได้เลยนะคะ แล้วมีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะเดี๋ยวหาโต๊ะพิเศษนะคะเราไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะเราก็กินอยู่ที่นี่นะคะ กินเค้กกับเป็ดย่างนะ เค้กกับเป็ดย่างจ้า เดี๋ยวเราแกะน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มนี่ เป็นน้ำจิ้มพะโล้ของเป็ดย่างนะคะจะอร่อยนะคะ อร่อยชวนทานชวนชิมเลยนะคะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะเราเทใส่ถ้วยนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ วันนี้ก็ได้ไปทำบุญใส่บาตรมานะคะใส่ทุกวันนะคะแต่วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะคะ ชอบใส่หลายองค์2 องค์3 องค์นะคะ ทำบุญแต่เช้าเลยแล้วก็จิตใจเราก็ได้สบาย ค่ะแล้วเราก็มีมาเติมน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มนี่มันจะมีน้ำจิ้มน้ำปลา ซีอิ๊วนะคะ น้ำจิ้มซีอิ๊วนะคะ กินเป็ดเปล่าๆก็ได้นะจ๊ะ แล้วมากินเค้กกันค่ะ ค่ะ กินกับเพื่อนๆนะคะ ไม่มีเพื่อนข้างนอกก็มีเพื่อนใน YouTube นี่แหละค่ะ เพราะช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้นะคะก็มากินเค้กวันเกิดนะคะ กับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะมากินเป็นเพื่อนด้วยนะคะ อันนี้ช่วงเย็นนะคะ นี่ค่ะนี่น้ำจิ้มปลา น้ำจิ้มซีอิ๊วนะคะ จะมีเค้กนะคะก็มีเป็ดย่างนี่ค่ะเนื้อนุ่มๆเนื้อนุ่มๆไปเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ เนื้อนุ่มๆนะคะนี่น้ำปลานี่ซีอิ๊วน้ำเป็นต้มของ เป็นแบบว่าน้ำซีอิ๊วนะคะแต่ก็ทำแบบรสอร่อยนะคะ นี่ไว้จิ้มกับเป็ดย่างเวลาเราเอาข้าวราดแล้วเอานี่ราดนะคะอร่อย อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ นี่เค้กนะจ้า เดี๋ยวค่อยกินนะคะเค้ก กลัวจะเละ นะคะตรงไหนเนาะ นี่มีไส้นะคะเป็นดอกกุหลาบ ก็ ตุ๊กตาก็หันไปทางนู้นแล้วนะ หันไปทางนี้นะคะ หันท่านผู้ชมหน่อยนะ นี่หันมาทางด้านนี้จ้ะ นี่เลยค่ะเค้กนะคะมากินเป็ดย่างกันเลยนะคะนี่นะคะ เนื้อเขาจะนุ่มมากเลยค่ะเป็ด เนื้อนุ่มมากนะคะนี่เลยจ้า แล้วก็ ใช้มือกันนะ จิ้มน้ำจิ้มค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม เขาทำนะคะ จะมีนี่ เป็นผักดองนะคะ ผักดอง ก็ผักบุ้ง อร่อยอร่อย มันจะมีทั้งถุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวนะคะ แล้วก็เป็นปีกนะคะอย่างนี้เรายังไม่ได้แกะอันนี้จะเป็นเนื้อนะคะเราก็ซื้อมานะคะประมาณหนึ่งนะคะหนึ่งตัว นี่นะคะเดี๋ยวนี้เราจะแกะนะคะเป็นปีก ก็เอามาแทะกินแบบอร่อยนะคะวันนี้ วันสบายๆของเราวันเกิดเราเราก็กินอย่างสบายกินกับพี่น้องทุกคนนะคะที่อยู่ใน YouTube นี่นะคะท่านผู้ชมด้วยนะมากินกันค่ะ ไม่เงียบเหงานะคะเพราะเรามีเพื่อนเยอะนะคะเพื่อนเยอะ จะอยู่ตรงช่วงไหนก็แล้วแต่จะอยู่ต่างประเทศหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะก็เป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนแบบว่าอยู่ทุกที่นะคะออนไลน์ ถึงกันได้ทุกที่เลยนะคะไม่เหงาไม่เหงานะคะมากินได้เลยนะคะกินตั้งหลายคนนะคะเป็นร้อยเลย นี่ ชอบกินปีก ชอบกินเปลือกเนี่ยแบบเนี้ย ตรงหลังๆอ่ะชอบกินหนังหนังเขาจะอร่อยมากเลยค่ะ นี่หนังแบบนี้นะคะ มากินเนื้อนุ่มๆนุ่มๆยังไม่โชว์เป็ดเลยครับเราใส่กล่องที่เขียนนะคะเป็นกล่องเลย นี่นะคะเป็ดย่างค่ะกับพร้อมน้ำจิ้มนะคะรสแซ่บๆเลยจ้า เอาทั้งกล่องเลยนะคะไม่ต้องไปจัดไปจัดให้สวยหรอกค่ะ เนี่ยมากินกันได้เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นปีกลองเปิดดูนะคะแกะดู แกะดูค่ะ นี่ค่ะ แกะเราทำการแกะเป็ดย่าง นะคะ ว้าวว้าว อันนี้ใช้แทะเลยค่ะ แทะแล้วจะอร่อยนะคะ มันเป็นเปกรี ค่ะ อันนี้เป็นคอ ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราจะแยกเนื้อนะคะกับปีกนี่ต่างหากเราจะไม่รวมกันเราจะไม่รู้ นี่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เราแยกนะคะแยกเอาไว้ต่างหากเลยนะคะ มันมีคอด้วยจ้ะอยู่ในนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อนะ มากินกันได้เลยจ้า แทะเลยค่ะ อร่อย มาแทะมาเจอหน้ากันเนาะ เห็นหน้า แมว เนื้อนุ่มมาก อร่อยจังเลย แมวร้องเสียงแมว เค้กค่ะเค้ก เนี่ยเขาทำสวยนะคะไม่อยากไปตัดเขาเลยนะคะ เขาทำสวย เดี๋ยวเราก็ตัดแล้ว แบ่งแจกจ่ายกันนะคะ ไปล้างมือก่อนนะคะ มากินเค้กกันเลยจ้า นี่นะคะมากินเค้กกันค่ะ อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ ค่ะ น้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ Happy Birthday ให้กับตัวเองนะคะ Happy Birthday ให้ตัวเองได้มีความสุขตลอดไปแล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนทุกท่านนะคะในวันเกิด นี้ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะจะทำงานสิ่งใดหรือ ปีหน้านี้ก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็พบเจอหรือการงานเนี่ยดีนะคะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ค่ะขอบคุณเพื่อนทุกท่านมากนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะ